ครับสืบเนื่องจากที่เขาได้คำนวณสูตรในหัวตอนนะครับเขาคำนวณเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เขาสิมาเฮ็ดโดยการปฏิบัติจริงการคือการผสมอาหารอาหารข้นนะครับ โดยที่บ่ต้องใช้เครื่องจักรเพราะว่ามีเครื่องจักรเขาสิเฮ็ดจังไดจังสิเฮ็ดได้นี่แหละครับมื้อนี้
อืม
อ่า ก็สิมีวัตถุดิบนะครับ คือมีมันเส้นครับ ไอ้หำอ่อนครับ กากถั่วเหลืองกากปาล์มแล้วก็อีกตัวเสริมก็คือตัวใบมันสับตากแห้งนะครับ ถัดมาอีกก็เป็นพวก ไดแคลเซียมกับฟีมิกครับเป็นแร่ธาตุ ตัวหนึ่งก็คือปุ๋ยปุ๋ยยูเรียครับ ต้องเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ เป็นปุ๋ยอื่นบ่ได้ครับผม ต่อไปก็คือเกลือครับครับผม เป็น เริ่มกระบวนการ ผสมเลยนะครับอ่ะไปซอยมาก็
เ
เรียกว่า ขั้นตอนแรกคือเขาเสียวอาหารตัวที่หยาบนะครับ ลงก่อน คือตัวมันเส้นนี่แหละครับ
Yeah,
อ่ะมัน เกี่ยหนาให้เรียบ ขนาดไม่เรียบครับแต่เขาเห็น เศษ ที่เจียปนเขาซุกออกครับผม บ้องบางหลายครับบ้องบางหลาย อันนี้เขาไม่อีก
ไล่ทองมันก็ได้ไล่ทองมันก็
เขาต้องเฮ็ดให้เรียบแล้วก็ เฮ็ดให้พื้นที่พอกันพร้อมนี้ครับ เพื่อที่ที่ส่วนผสมสิได้เข้ากัน สมมติสี่เหลี่ยมก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ ถ้าเป็นวงกลมก็วงกลม ต้องเฮ็ดเกี่ยววัตถุดิบให้ให้เสมอกัน ตัวที่สองคือใบมันครับ โอ้ยเลยครับเบาๆครับโรยไปเรื่อยๆครับ ให้ทั่ว ครับผม โอเค เคลียร์เคลียร์ให้เรียบให้เสมอกัน ต่อไปจะเป็นปาล์มครับ ปาล์มมาครับ พอเลยครับ เบิ่งไว้นะครับพี่น้องผู้ใดที่ สนใจต้องเอาไปเฮ็ดพอทุกคนนี่ต้องเฮ็ดเป็นทุกคนครับ ถ้าเขาว่ามีเครื่องจักรเขาก็สามารถเฮ็ดได้ เป็นวิธีการเฮ็ดไปเลย
เออเนาะ
เป็นลงกลางนี่เลยเดี๋ยวให้เช็ด ไปลงเลย แล้วก็เคลียร์ให้เรียบคือยังติดสั้นครับ
เขา เขาเป็นคนหลายเนาะเขามาส่งเขาส่ง
วิธีที่เขาเฮ็ดอยู่นี้เขาเอ่นว่าวิธีเฮ็ดแบบขนมสั้นเนาะครับ เฮ็ดเทวัตถุดิบเป็นสั้น โดยที่เอาวัตถุดิบที่มันหยาบ ลงปูพื้นก้อนแล้วก็ตามด้วยตัวที่เบา ถึงเทิงครับ
เปล่าเปล่า
เป็นตัวเหลืองครับ เอา เคลียร์ให้ ให้เรียบแล้วก็เสมอกัน แต่ว่าเสมอกันมันสิเฮ็ดให้ส่วนผสมนี่ไปอยู่หม่องไหนหม่องนึงหลายนะครับ อ่ะต่อไปครับ ทำอ่อน มากลางนี่กันเลย ต่อไปเป็นแร่ธาตุครับใบกระเทียมครับ หรือใส่มือกำ ด้วยกัน เบาครับ คนมือใหม่นะครับต้อง ไปเลย พยายามเคลียร์ให้ ส่วนผสม อยู่ทั่วพื้นที่ครับ แต่สิ่งดีเขากำบ้านก็ได้ครับบ้านไม่ค่อยบ้านไม่ค่อยลุย โอเคครับ ตามด้วยเกลือครับ
ว่า
ครับเลยเลยครับเลย
มันสวยมันสวย
พวกเกลือนี่มีประโยชน์ หลักๆเลยคือ เฮ็ดให้นัวเหรอครับคือเขาใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสนี่แหละเอาง่ายๆว่ามันมีความเค็มเนาะครับเฮ็ดให้อาหารอย่างนี้รสชาตินัวก็สิมักขึ้น มักกินนะครับ เฮ็ดให้งัวเกิดความอยากอาหาร หมดแล้ว สุดท้ายเป็นยูเรียครับ ยูเรีย เป็นอย่างคือเอายูเรียไว้บนเพราะว่ายูเรียนี่ เป็นเม็ดกลมครับสามารถแล่นลงข้างล่างได้เร็ว มันเคลื่อนตัวเร็วกว่าทุกอย่างครับ เขาก็เลยเอาไว้ทั้งๆ ส่วนผสมของอาหารในชุดนี้ ผมสิย่อยมาเป็นห้าสิบกิโลเนาะครับเพราะว่าค่ะ เฮ็ดเป็นร้อยหรือว่ามันสิเมื่อยกับผู้ที่เขาสิเฮ็ดอ่า เขาเฮ็ดหน่อยเราก็จะ เข้ากันไว้ก็ก็สิเฮ็ดหลายๆนะครับ อ่ะ
โอเค
วิธีครับ วิธีผสมคือ ให้ตัก มาจะตัก ให้ตักเสียบคอด้านข้างนะครับเสียบคอแล้วก็กลวยมาไปอีกฝั่งหนึ่ง ให้เป็นกองครับ แล้วเทียบเป็นชิ้นนั้น กันเที่ยวไป นะครับตัวอย่างครับ เอาอีกส่วนต่อไป ตรงๆจากพื้นล่างนะครับเราเอามากลวย ปุ๊บ ปุ๊บ เฮ็ดเป็นหนาไปครับจนกว่าวัตถุดิบ เอาถึงถึงหมด อ่ะตักมา ตักมา นี่แค่รอบแรก นะครับเขาสิเฮ็ดอยู่ประมาณสองถึงสามรอบมันก็ งานที่มันเข้ากันนะครับ ข้อดีของวิธีเฮ็ดแบบนี้คือ ประหยัดความเรื่อง ใส่น้ำมันหรือไฟฟ้าในการปั่นนะครับ ก็ได้ เปลืองงบประมาณเขาในการซื้อเครื่องปั่น เขาเลี้ยงวัวจำนวนหน่อยเขาก็เฮ็ด อย่างนี้นะครับให้วัวเขากิน อ่ะเอามาเลยครับ เดี๋ยวมาเลยเลย ต่อไปจะเป็นการ พลิกกลับอีกเทื่อนึงครับ
ใกล้ๆนี่ละ
พลิกกลับย้อนกลับขึ้นไปข้างบนเฮ็ดแบบเก่าเหรอครับ
มันตั้งใกล้
โอเค ที่เห็นได้ว่าส่วนผสมสิเริ่มเข้ากันนะครับ แกเขาเห็นแค่สองเทื่อ เราจำไว้นะครับเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดยาก เราสามารถเฮ็ดใส่อยู่ในบ้านฟาร์มเขาเองได้ เราก็สามารถเฮ็ดขายแก่พี่น้องเกษตรกรที่สนใจครับ เฮ็ดได้คือกัน โอเคครับ อันนี้ก็คือว่าเข้ากันแล้ว เขากับบรรจุภาชนะเลยครับ ถ้าเขาเบิ่งมามันท่านได้เข้ากันเขาก็พลิกกลับอีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเข้ากันอยู่โอเคแล้วก็ บรรจุถังเลยครับ ใส่ภาชนะที่เก็บไว้ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องกดให้แน่นครับแค่ใส่ให้เต็มแล้วปิดฝา หรือสิใส่เป็นถุงก็ได้นะครับ ใส่ถุงใส่กระสอบเขาก็ได้ ครับนี่ก็เป็นอาหารข้นนะครับที่โปรตีนอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับ กับวิธีการที่เฮ็ดทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วครับเนาะ ครับ สำหรับอาหารข้นผมก็จะจบไปเพียงเท่านี้ครับ